Today Navi ดวงรายวัน ดวงวันนี้ ดวงวันพรุ่งนี้ สวัสดีวันพฤหัส ที่ สิบสอง สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้นสี่ค่ำเดือนเก้า ปีฉลู สีประจำวัน ได้แก่ สีส้มสีแสด สีมงคลเสริมสุขภาพแข็งแรงความปลอดภัยได้แก่ สีเทาสีม่วงอ่อน สีมงคลเสริมเกียรติยศชื่อเสียงอำนาจบารมี ได้แก่ สีฟ้าสีน้ำเงิน สีสิริมงคลเสริมสง่าราศีโชคลาภมีเสน่ห์ ได้แก่ สีแดง สีมงคลเสริมความมั่นคงเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ได้แก่ สีขาวสีเหลือง สีมงคลเสริมความขยันความรับผิดชอบความวิริยะอุตสาหะได้แก่ สีชมพู สีมงคลเสริมเรื่องการอุปการะผู้ใหญ่รักเมตตาอุปถัมภ์ ได้แก่ สีเขียว สีอัปมงคลหรือสีที่ควรหลีกเลี่ยงได้แก่ สีดำสีม่วงแก่ ทิศสิริมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศอัปมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เวลามงคลสำหรับทำกิจการใหม่ๆ ได้แก่ เก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สิบนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สิบสองนาฬิกาหรือเที่ยงตรง และ สิบห้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เคล็ดลับมงคล ดวงดาวสำคัญวันนี้ มีดังนี้ วันนี้เป็นวันแม่แห่งชาติ ตัดผมวันนี้เทวดาคุ้มครอง ห้ามตัดเล็บวันนี้ นุ่งผ้าใหม่วันนี้จะสมหวัง คำแนะนำประจำวัน วันนี้มีอะไรต่ออะไรมีปัญหาเรื่องราวค้างคา ที่คุณยังต้องสะสางต่ออีกมากเลย ทั้งเรื่องการเติบโตความคิดสร้างสรรค์การติดต่อประสานงาน เพื่อให้เกิดความสำเร็จและความก้าวหน้าต่อไป บางงานต้องส่งต่อให้เพื่อนร่วมงาน หรือหุ้นส่วนช่วยบริหารจัดการ อย่าแบกอะไรไว้คนเดียวทั้งหมด ในบางคนวันนี้จะต้องรับช่วงสืบทอดกิจการ หรือมีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างประเทศ ด้านสุขภาพ ระวังงานที่หนักจนร่างกายไม่ได้พักผ่อน ระวังความเครียดสะสมจนเกิดอาการปวดศีรษะ เคล็ดมงคลทำบุญเสริมดวงวันนี้ ทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ ทำบุญบริจาคข้าวสารเสื้อผ้าผ้าห่มกันหนาว ควรไหว้พระประจำวัน ที่เป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาคือ พระพุทธรูปปางสมาธิ คาถาสวดบูชาพระประจำวันพฤหัส ชื่อคาถาฝนเสน่ห์ ท่องว่า พอสัมสัมวิสเทพอ สวดสิบเก้าจบ จะทำให้เกิดสิริมงคลและเกิดโชคลาภแก่คุณ ตัวเลขมงคลประจำวันนี้ คือ เลขหนึ่ง เลขสาม เลขสี่ และเลข หก คติประจำวัน เรียนรู้ที่จะแพ้อย่างผู้ชนะแล้วจะรู้จักกับคำว่าชัยชนะที่แท้จริง ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องอาจารย์เน NaviforSuccess ด้วยนะคะ